การแถลงข่าวการจัดงานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้อง ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาคาร เอ จี ศูนย์ห้า คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ นายแพทย์ชาญชัยพันธ์ทองวิริยกุล รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และมีผู้ร่วมแถลงข่าวได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดรุณี โชติสาธยางกูล คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ และผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ร่วมแถลงข่าว ได้แก่ผู้แทนกรมวิชาการเกษตร ผู้แทนกรมส่งเสริมการเกษตร ผู้แทนกรมปศุสัตว์ ผู้แทนกรมพัฒนาที่ดิน และผู้แทนกรมการข้าว งานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลา สิบ วัน ณ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีนี้นับเป็นปีที่ สามสิบสาม ของการจัดงาน ภายใต้คำขวัญเกษตรอีสานสร้างสรรค์ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับเกษตรทันสมัยสู่การพัฒนาไทยให้ยั่งยืน และกำหนดจัดให้มีพิธีเปิดงานในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ณ อาคารนิทรรศการจตุรมุขอุทยานเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด งานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนผลงานด้านวิชาการและวิจัยทางการเกษตรของนักวิชาการทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งองค์กรพัฒนาเอกชนและเกษตรกร เพื่อเผยแพร่และถ่ายทอดองค์ความรู้ทางการเกษตรและเทคโนโลยีการเกษตรสู่ชุมชน เพื่อฝึกอบรมวิชาชีพการเกษตรแก่เกษตรกรผู้ที่สนใจทั่วไป เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมการขยายตัวของกลุ่มธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษาเห็นความสำคัญของอาชีพเกษตรในฐานะผู้ผลิตอาหารและการเป็นครัวของโลก เพื่อจัดแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมและความก้าวหน้าทางการเกษตร เพื่อตอบสนองต่อการดำเนินนโยบายของรัฐบาลว่าด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ในส่วนกิจกรรมของคณะเกษตรศาสตร์มีมากมาย นับตั้งแต่การออกร้านจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรของนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ การให้บริการนำเที่ยวเชิงเกษตรบริเวณโดยรอบในงานวันเกษตรภาคอีสาน การจัดแสดงปลาสวยงาม การประชุมทางวิชาการ การแข่งขันทักษะทางการเกษตร การแข่งขันตอบปัญหาทางการเกษตร งานคืนสู่เหย้าเกษตรมอดินแดง การประกวดและแข่งขันภูมิปัญญาชาวบ้าน การเสวนาและฝึกอบรมวิชาชีพทางการเกษตร และนิทรรศการถ่ายทอดองค์ความรู้จากแปดสาขาวิชาคณะเกษตรศาสตร์ ในส่วนของพื้นที่การจัดงานได้มีการย้ายพื้นที่จำหน่ายต้นไม้ไปไว้บริเวณด้านทิศใต้ของงาน เพื่อความสะดวกในการเลือกซื้อพันธุ์ไม้และความสะดวกในการขนส่ง และได้จัดให้มีบริการรับส่งสินค้าภายในบริเวณงานอีกด้วย รวมไปถึงได้เนรมิตพื้นที่บริเวณทิศใต้ของงานจัดทำเป็นแปลงพืชพันธุ์ไม้ดอกเมืองหนาว ซึ่งประกอบไปด้วยแปลงดอกคลัสเตอร์ ไฟเบอร์เวิร์ก หรือบานไม่รู้โรยญี่ปุ่น เวอร์บิน่า ไฟเนส คอสมอส และแปลงนาข้าวสามสี ในส่วนของพื้นที่จอดรถได้จัดให้มีพื้นที่จอดรถเพิ่มเติมเพื่อรองรับจำนวนผู้เข้าชมงาน ได้แก่ลานจอดรถด้านทิศตะวันออกของงาน และการเปิดพื้นที่บริเวณฟาร์มคณะเกษตรศาสตร์ และบริเวณทิศตะวันตกและทิศใต้ของบริเวณการจัดงาน เป็นลานจอดรถเพิ่มเติม สามารถจอดรถได้ทั้งรถบัสขนาดใหญ่และรถยนต์ส่วนตัวรองรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานในแต่ละวันได้เป็นอย่างดียิ่งรวมทั้งมีการให้บริการนำเที่ยวบริเวณโดยรอบๆพื้นที่การจัดงาน และหากผู้เข้าเยี่ยมชมงานต้องการหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด สามารถจอดรถบริเวณประตูหน้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นและนั่งรถเมล์ปรับอากาศฟรีสายสีเขียว ซึ่งวิ่งวนรอบบริเวณการจัดงาน ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยและการจราจรบริเวณโดยรอบได้ประสานงานและขอความอนุเคราะห์ชุดกำลังจากกองป้องกันและรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่น สถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่น เพื่อช่วยดูแลในส่วนการจัดระเบียบการจราจรและดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยแก่ผู้มาเที่ยวชมงาน รวมไปถึงนักศึกษามาช่วยอำนวยความสะดวก มีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างทั่วๆไปบริเวณงานโดยรอบ งานวันเกษตรภาคอีสานปีนี้ท่านจะได้รับความสะดวกปลอดภัย ขอเชิญนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็เหมือนทุกปี ปีนี้งานวันเกษตรก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เราเริ่มเราจะมีการเปิดงานวันเกษตรสำหรับปีนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม จนมันถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะคะ คำถามก็คือว่าปีนี้มีอะไรใหม่จัดมานานแล้วเนาะคำถามก็คือว่าจริงๆงานนี้เนี่ยเนื่องจากเราจัดทุกปี เพราะฉะนั้นแต่ละปีก็คือการที่มา บอกว่าเรามีการเกษตรในภาคอีสานของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าณเวลานี้เนี่ยคำสำคัญหรือ keyword ทางด้านภาคการเกษตรของเราก็คือว่าหนึ่งมันมีอะไรที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นไหม รัฐบาลพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เยอะมากเลย ในฐานะที่คนอยู่ภาคการเกษตรเนี่ยคือคนจำนวนมาก โดยเฉพาะในอีสานของเราเนี่ยเราจะมีบทบาทอย่างไรบ้าง เราจะนำองค์ความรู้ที่หน่วยงานจากกระทรวงต่างๆ ที่เรามาร่วมจัดนะงานนี้เนี่ยจัดโดยมหาลัยขอนแก่น จัดโดยหน่วยงานทุกจังในจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดรวมกับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย keyword หลักของเราก็คือความทันสมัยมีซอฟต์พาวเวอร์เราจะพัฒนาภาคการเกษตรของเราในโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ๆยังไงบ้างและที่สำคัญที่สุดก็คือความยั่งยืน เพราะฉะนั้นถามว่ามีอะไรใหม่ไหมภาคการผลิตก็จะมองว่าเอ๊ะมันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆไหมที่เข้ามานะคะคำถามก็คือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเราพูดเรื่อง smart farm เราพูดเรื่องการเกษตรแม่นยำคำถามก็คือว่าในวันที่คนที่อยู่ในภาคการเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงวัย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่จะใช้ได้เป็นยังไงบ้าง ทีนี้เราผลิตอาหารเนาะต้องให้มีมาตรฐานต่างๆ เราพูดเรื่องนี้กันมานานแล้ว แต่เกษตรกรก็จะมีคำถามว่าเราทำคุณภาพดี แต่เรายังขายได้ราคาเท่าเดิมเราจะทำไปทำไม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องครีเอทีฟเข้ามานะคะรัฐบาลพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่อง food เข้ามา เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเข้าใจว่าหลายหน่วยงานโดยส่วนของคณะด้วย เราก็มีการเชิญคนที่ทำงานทางด้าน Creative Economy โดยเฉพาะทำเรื่อง food นะคะขออนุญาตยกชื่อนะคะคืออย่างคุณขับสตูดิโอที่เขาทำเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬนะคะทำยังไงที่จะทำเรื่องของวัฒนธรรมการกินนะให้เกิดเลอค่านะคะมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ฟื้นการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเชื่อมในเรื่องของการผลิตที่เป็นต้นน้ำไปสู่การรังสรรค์ให้ให้ให้อาหารเนี่ยมันมีมูลค่ามีครีเอทีฟมากยิ่งขึ้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเราก็ไม่ได้กินอย่างเดียวนะพวกเราเนี่ยอีสานเป็นแหล่งของวัฒนธรรมเรื่องของผ้าไหมเรื่องอะไรเยอะแยะเลยการเชื่อมโยงพวกนี้เป็นส่วนที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมตลอดงานพวกนี้นะคะอย่างในส่วนของคณะหรือหน่วยงานต่างๆ ที่จะลิงก์ในเรื่อง food นะคะเรื่องเรื่องสินค้าเกษตรเราก่อนเนาะมาในเรื่อง food นะเพราะฉะนั้นก็จะมารังสรรค์พวกเมนูต่างๆนะคะเดี๋ยวนี้คนยอมจ่ายนะเราก็จะมีการเชิญที่เราเรียกว่า chef's table ทั้งหลายนะคะมารังสรรค์เมนูที่อาจจะใช้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน คนยอมจ่ายแพงๆเพราะเราต้องการไม่ใช่กินอย่างเดียวต้องการเป็นอาหารตา เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะเชื่อมโยงตรงนี้เข้ามานะคะทีนี้ในส่วนของอความก้าวหน้าทางด้านการเกษตร ทุกกรมกองมองเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะว่า มันจะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่จะมาส่งเสริมในให้การผลิตของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในวันที่พวกเราเผชิญเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ทรัพยากรถูกสั่นคลอนอย่างมากเลยนะคะ ว่าเราจะใช้ยังไง แล้งก็แล้งเต็มที่ เวลาน้ำท่วมเวลาอะไรอย่างเงี้ย การที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เข้ามานี่จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการผลิตเราดีได้ไหม ก็จะมีตัวอย่างจากที่ต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะพยายามจัดสรรในพื้นที่ของการจัดนิทรรศการนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแต่ละกรมกองเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีไฮไลท์อะไรเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราคิดว่าในหนึ่งปีความก้าวหน้าต่างๆเนี่ยในสิบวันเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือกชมแต่ละที่ได้นะคะ ทางคณะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางจังหวัดขอนแก่นก็พยายามที่จะทำตรงนี้เนี่ยให้เป็น เขาเรียกว่าปีหนึ่งต้องรอมาที่งานนี้นะคะ ถ้าถามว่าการมีงานวันเกษตรเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบต่อ ทางเศรษฐกิจจังหวัดเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เราต้องยอมรับว่าณเวลานี้เนี่ยพวกเราเผชิญปัญหาเรื่องนี้นะคะ การมีเวทีไม่ใช่เฉพาะองค์ความรู้อย่างนี้ แต่การมีผู้ประกอบการในจังหวัดหรือจังหวัดใกล้เคียงในอีสานมาทั่วเนี่ยจำนวนหลายพันคนเลย คนเที่ยวเนี่ยเราบอกว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราเราบอกว่าประมาณ เจ็ดแสน เราเรียกว่าเป็นครั้งนะคะ เราไม่เรียกเป็นคน เพราะบางทีคนหนึ่งอาจจะมา สองสาม ครั้ง แต่ตัวเลขนี่หลายคนก็ถามว่าทำไมเราพูดแต่ เจ็ดแสน คน เจ็ดแสน เพราะบางวันเนี่ยอย่างวันเสาร์ปีที่แล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางทีเรามาแสนกว่า นะคะ อาจจะด้วยความที่พื้นที่เราใหญ่มากเป็นไร่สองร้อยไร่คนเข้าทุกที่ทุกทาง เพราะนั้นการเก็บตัวเลขก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ยังเป็นข้อจำกัดนะที่เข้าใจว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ เดี๋ยวดูตัวเลขน่าจะเป็นเกือบเป็นพันล้านอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเขาจะมีการเก็บอยู่ว่าคนหนึ่งใช้จ่ายไปเรื่องอะไรบ้าง มานี่ก็จะมาเรื่องต้นไม้เรื่องดูความองค์ความรู้อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น งานนี้จะเป็นงานที่ทุกคนรอคอยนะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ประกอบการเกษตรกรก็ได้มาอัปเดตได้มาหรือมาหน่วยงานก็ได้มาแสดงความก้าวหน้าในเรื่องของวิชาการนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าปีนี้ก็จะอีกเป็นปีหนึ่งที่เราสามารถที่จะนำสิ่งที่บอกว่านะในปีที่ผ่านมาเราได้มีองค์ความรู้เราได้มีเทคโนโลยี เราได้มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มาแจ้งพี่น้องประชาชนนะคะในภาคการเกษตรเพื่อให้เราสามารถที่จะบอกว่าทำให้คนหมู่มากของคนอีสานเราเนี่ยมีความอยู่ดีกินดีมากยิ่งขึ้นนะคะในวันที่เราเผชิญทุกอย่างเนาะสิ่งแวดล้อมก็มีผลกระทบเยอะทำยังไงที่จะทำให้ภาคการเกษตรของเราเนี่ยมีความยั่งยืนคนที่อยู่ในภาคการเกษตรของเราก็อยู่ได้นะครับผู้ใหญ่ในนี้มีแต่คนแก่อยู่ในที่ทำ อยู่ในภาคการเกษตรทำยังไงเราจะนำคนรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญของมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่แล้วในการพัฒนากำลังคนทำยังไงที่จะให้เด็กออกไปสู่ภาคนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ของการเปลี่ยนแปลงได้อันนี้เป็นหัวใจนะเพราะเป็นหน้าที่หลักแต่กรมกองเนี่ยดูแลประชาชนทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เป็นองค์รวมนะคะในการที่เราได้ทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งมากว่าเกือบจะสามสิบปีที่เราทำงานมาด้วยกันนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมา เยี่ยมงานมาเที่ยวงานวันเกษตรภาคอีสานค่ะเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ธงชัยกุศลากร สำนักข่าวแม็คโปรรายงาน